ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเก้าคำพ่อสอน หนึ่ง ความเพียร การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างสรรค์บ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่ดีงาม สอง ความพอดี ในการสร้างตัวสร้างฐานะนั้นจะต้องถือหลัก ค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง และความพอเหมาะพอดี ไม่ทำเกินฐานะและกำลัง หรือทำด้วยความเร่งรีบ เมื่อมีพื้นฐาน หนาแน่นรองรับพร้อมแล้ว จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญก้าวหน้าในระดับสูงขึ้น ตามลำดับต่อไป สาม ความรู้ตนเอง เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบ และคนที่มีระเบียบดีแล้ว จะสามารถเล่าเรียนและทำการงานต่างๆได้ถูกต้องรวดเร็ว จะเป็นคนที่สร้างความสำเร็จและความเจริญให้แก่ตนเองและคนส่วนรวมในอนาคต สี่ คนเราจะต้องรับ และจะต้องให้ คนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้ คนเราจะต้องรับ และจะต้องให้ หมายความว่า และเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อรับสิ่งของใดมา ก็ต้องพยายามให้ ในการให้นั้น ให้ด้วย ให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ในชาติ ทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลายมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน ห้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ในวงสังคมนั้น ท่านจะต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชนรู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้างมีความอ่อนน้อม แต่ไม่อ่อนแอ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวม หก พูดจริงทำจริง ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือและยกย่องสรรเสริญจากทุกคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำคือพูดจริงทำจริง จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลนั้นให้เด่นชัด เจ็ด หนังสือเป็นออมสิน หนังสือเป็นการสะสมความรู้และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมา ทำมาคิดมาแต่โบราณกาลจนทุกวันนี้ หนังสือจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นคล้ายๆธนาคารความรู้และเป็นออมสิน เป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ก้าวหน้าโดยแท้ แปด ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดี ทุกๆอย่างเด็กๆจึงต้อง ฝึกฝนอบรมให้เกิด มีขั้นตอนในตนเองเพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง เก้า การเอาชนะใจตน ในการดำเนินชีวิตของเราเราจะต้อง ชั่งใจข่มใจไม่ให้กระทำการในสิ่งใดๆที่รู้สึก ด้วยใจจริงว่า ชั่วว่าเสื่อม เราต้องฝืน ต่อต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง เป็นธรรม ถ้าร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆ ให้ผลความดีบังเกิด มากขึ้นมากขึ้น ก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมให้มิเสื่อมลงไป จะช่วยฟื้นคืนให้ดีขึ้นไปเป็นลำดับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ